วันนี้นะครับผมก็ จะมาพูดเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง อาการหลงลืมตามวัยสำหรับ ผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็ภาวะสมองเสื่อม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการหลงลืมตามวัยเนี่ยก็คือ ก็จะเจอได้ในผู้สูงอายุนะครับได้แก่อะไรครับ ก็ อาจจะนึกคิดช้านึกไม่ออกหรือว่า จำเหตุการณ์ในอดีตจำเหตุการณ์ไม่ได้บางครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าคนไปเตือนหรือไปรีมายเขาก็จำได้ครับ คนเหล่านี้เนี่ยก็ จะดำรงชีวิตตามปกติได้ครับ แล้วก็ สามารถจำเหตุการณ์ในอดีตได้นะครับ แล้วก็เข้าสังคมได้ แล้วก็เรียกชื่อ ต่างๆที่ถูกต้องเช่น ช้อน ส้อมปากกา พอเห็นปุ๊บเรียกถูกครับ แต่ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็ จะมีปัญหาเรื่องความจำชัดเจนนะครับ ซึ่ง แม้แต่คนไปทักหรือ คนไปรีมายเรื่องความจำเนี่ยเขาก็จะจำไม่ค่อยได้ แล้วก็ บ่อยครั้งที่ ต้องหยุดพูดแล้วก็ เหมือนถึง ความคิดขาดช่วงไปเลยนะครับ แล้วก็การเรียกชื่อแทนสิ่งของต่างๆ ก็จะเรียกผิดนะครับ เช่น เห็นปากกาเรียกอาจเป็นช้อน เห็นช้อนอาจจะเรียกส้อมแทนอะไรประมาณนี้ครับ สลับไปสลับมา แล้วก็เหตุการณ์ในอดีตจะจำไม่ค่อยได้แล้วครับ ถ้าเทียบกับคนอาการหลงลืมในตามวัยเนี่ยก็อาจจะแบบ หลงลืมบ้างพอคิดได้ก็นึกออก เช่น สังเกตง่ายนะครับ ถ้าเรายืมเงินพ่อแม่เนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ย พ่อแม่เราจะจำได้แม่นมากนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยอาจจะหลงลืมบางครั้ง แต่ว่าถ้าเรารีมายหรือ อะไร เป็นเรื่องความจำแกก็จำได้แต่สมองเสื่อมเนี่ย เรายืมเงินไปท่านอาจจะจำไม่ได้เลยนะว่าเรายืมไปเมื่อไหร่ เช่น เรายืมเงินไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมนะประมาณนี้ แล้วก็ ขาดความสนใจทำกิจกรรมกับผู้อื่นนะครับ ยังไง สไลด์นี้ ความรู้นี้ เป็นประโยชน์ผมก็ช่วยกดถูกใจ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำ คลิปความรู้ดีๆ ง่ายๆ มาบอกทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ